สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเจนะครับ เรียกผมว่าเจนะครับ คือ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ผมจะมาตอบคำถามอีกเช่นเคยคำถามวันนี้ก็คือตอบว่า ทำไมไทยใหญ่ต้องเกลียดพม่านะครับทำไมไทยใหญ่ต้องเกลียดพม่าทั้งที่พม่ากับไทยใหญ่เนี่ยอยู่ประเทศเดียวกันนะครับ เดี๋ยวฟังดูให้จบนะครับ อันนี้สำหรับคนไทยใหญ่ถ้าใครถามก็เอาไปตอบได้เลยนะครับ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยประเทศไทยใหญ่กับประเทศพม่าเนี่ยมันไม่ใช่ประเทศเดียวกัน มันไม่ใช่ประเทศเดียวกัน ก็คือใช้คนละภาษา พม่ากับไทยใหญ่เนี่ยใช้คนละภาษาใช้คำพูดก็ไม่เหมือนกันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยคำพูดคนไทยใหญ่เนี่ยจะเหมือนคำพูดคนไทย ถ้าคนไทยใหญ่เนี่ยกินข้าวเขาจะเรียกว่ากินข้าวนะครับ พม่ากินข้าวเขาจะเรียกว่าทามินจา คือมันต่างกันมากเลยนะครับ คนไทยเนี่ยคนไทยใหญ่เนี่ยภาษาจะเหมือนคนไทยนะครับ จะเหมือนคนไทยประเทศไทยเนี่ย แล้วจู่ๆเนี่ย ประเทศพม่ากับประเทศไทยใหญ่ไม่ใช่ประเทศเดียวกันใช่ไหมแล้วจู่ๆพม่าก็เดินเข้ามาหาพม่าพม่าก็เดินเข้ามาหาไทยใหญ่แล้วบอกว่า คนไทยใหญ่ พวกคุณเนี่ย ไม่สามารถสร้างประเทศได้ด้วยตัวเองหรอกเพราะฉะนั้น เราพม่ากับไทยใหญ่เนี่ยเรามารวมกันเป็นประเทศเดียวกันก่อนไหมในเวลา10 ปีเราก็คือเราปิดประเทศแล้วก็เราก็ช่วยกันทำมาหากินพอเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรยืนด้วยตัวเอง หรือว่าพอเรามีเงินหน่อยเนี่ยเราค่อยมาเปิดประเทศนะครับเราค่อยมาเปิดประเทศแล้วเป็นประเทศใครประเทศมันเลย แยกกันเลยต่างหากเลย แต่ตอนนี้เราช่วยกันทำมาหากินก่อน อย่างเช่นว่าพม่ามีสินค้านี่ก็ส่งไปขายรายได้ส่วนหนึ่งก็จะแยกมาให้ไทยใหญ่ไทยใหญ่ก็มีสินค้าอะไรก็ส่งไปขายแล้วรายได้ส่วนหนึ่งก็แยกไปแบ่งกันคนละครึ่งประมาณนั้น แล้วจู่ๆระหว่างที่ 10 ปีเนี่ยระหว่างที่ 10 ปีเนี่ยก็คือพอครบ 10 ปีแล้วเนี่ยพม่าแอบสะสมกำลังไว้ แล้วก็มาฆ่าผู้มีอำนาจไทยใหญ่ทั้งหมดเลย มาฆ่าทั้งหมดแล้วบอกว่าเฮ้ยไทยใหญ่กับพม่าต้องไม่แยกกันสิต้องอยู่ด้วยกันสิ ใครที่จะกล้าขัดขวางอีกไหมใครที่จะกล้าเถียงอีกไหมถ้าใครมีใครกล้าเถียงก็คือ แบบเก็บคนนั้นเลย อันนี้เข้าใจง่าย ๆนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับที่ว่า ทำไมเราถึงเกลียดพม่านะครับบางคนบอกว่าเอาก็พวกมึงแพ้เนี่ยพวกมึงแพ้พม่าเองพวกมึงตกหลุมพรางพม่าเองแล้วพวกมึงจะไปกดทำไม แบบเนี้ยไอเขาเรียกว่าอะไรดี สมัยเจ้าอาณานิคมเขาก็ใช้วิธีนี้กันหมดแหละแทบจะทั้งหมดแหละก็ใช่ครับ แต่คือทีนี้แล้วพม่าเนี่ยมาปกครองไทยใหญ่แล้วมาปกครองไทยใหญ่แล้ว แต่ไม่กลับไม่สร้างเศรษฐกิจหรือว่าไม่สร้างคนไม่สร้างอะไรให้ไทยใหญ่เลย ก็คือไม่สร้างความเจริญให้ไทยใหญ่เลย ไม่สร้างอะไรให้กับไทยใหญ่นะครับ มีแต่ล้าหลังแล้วก็ คนไทยใหญ่เนี่ยโดนฆ่าโดนแกงโดนอะไรไม่รู้สารพัดนะครับ ทีเนี้ยก็เลยคนไทยใหญ่ก็เลยเกิดแบบว่า ในเมื่อพวกคุณมาปกครองเราแล้วพวกคุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรดี ไม่สร้างความเจริญให้เรา เพราะฉะนั้นก็อย่าอยู่เลยจะดีกว่านะครับ ซึ่งในประวัติศาสตร์ก็จะมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเยอะแยะนะครับ แต่ไม่ขอพูดดีกว่า ขอพูดแบบสั้นๆ แค่นี้ให้เข้าใจนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์เยอะๆ นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามใน Facebook ใน YouTube ของผมด้วยนะครับ ชื่อว่า JCBL JCBL นะครับ ชื่อเดียวกันกับชื่อเพจเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้ ถ้าใครมีที่มีความคิดเห็นอะไรอยากให้ผมตอบก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ